เปิด 18 แนวทางซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลอย่างไรให้ถูก 1. ให้ซื้อเลขเป็นคู่กัน เช่น 11 22 33 2. ให้ซื้อเหมา มักซื้อในวันที่ลอตเตอรี่ออกดีที่สุด ข้อ 3 ให้ซื้อได้โดยได้เลขจากต้นไม้เก่าหรือฮวงซุย ข้อ 4 ซื้อตามเลขวันเดือนปีเกิดของผู้ซื้อเอง ข้อ 5 ซื้อตามเลขที่ตนได้มาจากตั๋วภาพยนตร์ ตั๋วรถ หรือเลขที่บ้าน 6. ให้ซื้อตามเลขปีพ.ศ.หรือค.ศ.ณ ปัจจุบัน ข้อ 8 ซื้อตามเลขเบอร์รถบรรทุกปลา โดยถือว่าปลานั้นเป็นสัตว์นำโชค ข้อ 8 ซื้อโดยให้เด็กเล็กๆเลือกให้ ข้อ 9 เลือกซื้อเลขตามความฝัน ข้อ 10 ซื้อตามเลขวันเดือนปีขึ้นแรมในวันที่ลอตเตอรี่ออก และข้อ 11 ซื้อตามหลักลักษณะตัวเลข เช่น 6 กับ 9 หรือ 0 กับ 1 12 ซื้อแบบยกทั้งเล่ม ข้อ 13 การซื้ออย่างภาคเพียร หมายถึงคิดจะซื้อเลขอะไรก็ซื้อเลขนั้นไปเรื่อยๆจนจะถูกรางวัล ข้อ 14 ซื้อตามเลขรางวัลที่หนึ่งของงวดที่แล้ว ข้อ 15 ให้ซื้อตามเลขท้ายงวดก่อน ข้อ 16 ซื้อโดยเสี่ยงโชค เช่น ให้เขียนเลข1 ถึง 0แล้วปิดตาเลือก ข้อ 18 ซื้อตามคนอื่น หรือตามเลขที่เกี่ยวกับคนสำคัญ และข้อ 18 ข้อสุดท้าย ให้ซื้อโดยตามใจชอบอยากได้เลขอะไรก็ซื้อไป ฝันดีตีหวย ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะจ๊ะนะจ๊ะ